ค่ะ สวัสดีค่ะ ชาวสวนชาวไร่ สวนพริกสวน พืชหมุนเวียนต่างๆ นี่มะเขือแปลงนี้ เป็นไวรัส ยอดไม่เดิน ยอดเสีย เหลืองใบหยิก ลูกไม่สวย ก็พอมาใช้ตี๋ใหญ่แล้ว แต่ว่าจะเอาทิ้งเสียแล้ว มาใช้ตี๋ใหญ่ ตี๋ใหญ่เป็น ผลิตภัณฑ์ที่ต้านไวรัส และโรคเน่า โรครายอดไม่เดิน ใบหยิกใบแห้งเสีย เราใช้ใบตี๋ใหญ่นี่นะคะไม่ผิดหวัง เนี่ยฟื้นคืนชีพเลย เป็น ผล เก็บให้ขายทุกวันเนี่ย วันนี้ก็เก็บมะเขือค่ะ